สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวันหยุดยามมื้อเช้าครับอันนี้มื้อนี้ที่พามาฉีดปุ๋ยครับ ฉีดปุ๋ยครั้งที่สี่ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามครับ ที่พามาฉีดปุ๋ย ปุ๋ยของผมมีอย่างเนี้ย ที่ผมใส่ผสมฉีดมันเนาะครับ นี่ครับกะปิ กะปิที่ใส่ประมาณนี่แหละครับ ต่อต่อน้ำเปหนึ่ง แล้วก็เอ็มร้อยสองฝาครับ ไข่ตัวสาร ขวดเอ็มร้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำหมักปลาครับขวดเอ็มร้อยหนึ่งคือกัน แล้วอันนี้คือ น้ำขี้หมูครับ น้ำหมักขี้หมูสองขวด สำหรับมัน หนึ่งถึงสองเดือนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสารจับใบครับน้ำยาล้างจาน ใส่ น้อยนึงครับเพราะให้มันจับใบมาฉีดน้ำมันเศร้าครับ ขาดบ่ได้อีกอย่างนึงก็ คือนี่ครับ ไม่รักครับ เอาไว้ ปากว่าเขา ฉีดห่อใดแล้วเขาก็ไม้ไว้ เพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมครับว่าเขาฉีดปุ๋ยห่อใดแล้ว เขาฉีดห่อใดเขาก็ปักไว้ แล้วก็ เมื่อนี้พกลำโพงมาน้ำครับ ลำโพง เจ บี แอล มาไว้ฟังเพลงพ่นปุ๋ยไปน้ำฟังเพลงไปน้ำครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปฉีดครับ นี่แหละครับมันผมยี่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้มันยี่สิบแปดมือครับเนี่ย มันของผมยี่สิบแปดมือ ที่ประมาณนี้แหละครับมันยี่สิบแปดมือของผม เหลือยี่สิบเก้าวันไหนเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้ามือแล้วครับ นี่ครับ มีอย่างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ช่อง YouTube เกษตรวันหยุดไทยบ้านเฮาครับ แนะนำกันเข้ามาได้ครับ อันนี้ผมปลูกบนยกล่องครับเนี่ย ปลูกบนยกล่อง ทั้งใต้ ทั้งใต้พุ่น ทั้งใต้พุ่นนั่น ได้รถเขาแทกอยู่ครับแต่ทั้งนี้เขาแทกไม่ได้มันได้ก็ <coughs> ได้เสียยาวธรรมดาไม่ได้แทกครับ การฉีดกับที่ ไปเทละสองร่องครับ ที่ประมาณนี้แหละครับ จ้ำใส่หัวเลยครับจ้ำใส่นี่เลย เนี่ยครับ ไปไล่เบื้องคลิปเก่าๆครับคลิป ที่ ฉีดทุกอาทิตย์แล้วครับผมที่มาฉีดแล้วผมที่ถ่ายไว้ให้เบื้อง ที่เห็นความแตกต่างของต้นมันที่ผมฉีดครับ มันที่แตกต่างขนาดใด แตกต่างแบบเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับวิธีการฉีดกับฉีดแบบนี้ครับ บางคนเพิ่นก็ฉีดไปแล้วเทียละสี่แถว ทางละสี่แถวสี่แถว มันก็เลี้ยวไว้อยู่ครับแต่ผมคิดว่ามัน มันย่านบ่ถือต้นมันนะมันล้มครับ แล้วแต่ผู้ใดถนัดแต่ว่าเนาะ ในการฉีดแต่ผมถนัดแบบซี่หลายกว่าครับผมค่อยๆเฮ็ดไป เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะครับ ผมเฮ็ดแค่ สี่ไห้หาไห้นึง นี่ครับการฉีดก็ฉีดประมาณนี้นะครับ ค่อยๆฉีดไปเท่าละสองแถว สลับกันนี่นะครับสลับซ้ายขวาซ้ายขวาครับ นี่ครับ ครั้งที่แล้วผมฉีดไป เบิดน้ำไปห้าปีครับ งวดนี้บ่แน่ใจครับเพราะว่ามันก็เริ่มแย่แน่แล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตร วันหยุดไทยบ้านเฮานำเด้อครับ มื้อนี้พอสำนีก่อนเดี๋ยวผมฉีดก่อนเดี๋ยวมันจะสวยไปเฮ็ดงานครับ ขอบคุณครับ